อันยงไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายหลายคนนะคะ น่าจะเคยมีความคิดแบบผิดๆนะเกี่ยวกับการแต่งตัว และที่สำคัญไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะว่ากำลังทำผิดอยู่จนกระทั่งแบบว่ามันสายไปแล้ว อย่าได้กลัวไปผู้ชายทั้งหลาย เดี๋ยวนุนนานะคะ จะเอาความคิดผิดๆพวกนี้นะมาบอกทุกคนรู้กันไปเลย จะได้แบบว่าไม่ต้องพลาดกัน หรือบางทีอาจจะให้รู้ก็ได้นะว่าแบบเฮ้ยเราทำอันนี้อยู่ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้น่าจะช่วยได้เยอะอยู่จำไว้นะคะว่ากางเกงยีนเนี่ยไม่ต้องซื้อเผื่อหดนะ ถ้าเราไม่ได้เอาไปเข้าเครื่องอบ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยกางเกงยีนมันก็ไม่ควรเอาเข้าเครื่องอบอยู่แล้วนะ คือมีนามีเพื่อนอยู่คนนึงนะคะ คือมันซื้อกางเกงยีนมานะแล้วมันแบบเออ มันคงคิดว่าใส่กางเกงยีนไปสักพักเนี่ยมันจะหด มันใส่มา ห้า ปีแล้วนะคะ ก็ยังหลวมอยู่เหมือนเดิมนะ ดีไม่ดีนะอาจจะหลวมกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะน้ำหนักมันขึ้นนะคะ แต่ว่ามันยังหลวม คือมีนาแนะนำนะคะว่ากางเกงยีนเนี่ยซื้อให้เอวเนี่ยพอดี อันนี้ไม่ต้องเผื่อหลวมนิดนึงนะคะทุกคนเอาแบบพอดีเป๊ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคือถ้าเราไม่อ้วนขึ้นอ่ะ มันจะขยายออกมานิดนึงนะคะ ตามเวลานะ และที่สำคัญเป็นไปได้นะคะ ให้ไปลองนะไม่ก็วัดแบบไซส์ดีๆนะ เพราะบางทีตัวเลขเนี่ยมันจะแบบว่ามีคลาดเคลื่อนกันบ้าง อย่างกางเกงยีนส่วนใหญ่อะคือถ้ามันเขียนว่า สามสิบเอ็ด อย่างเงี้ย บางทีนะคะมันคือ สามสอง สามสาม ด้วยซ้ำเนาะ แต่ถ้าอย่างของมันเนี่ยคือถ้านะทุกคนถ้าแบบถ้านะจะทำกางเกงยีนขึ้นมาจริงอะมีนานะคะจะวัดด้วยมือนะแต่ละไซส์ด้วยตัวเองนะ แล้วมีนาก็จะเขียนนะคะให้มันละเอียดนะ เพราะมีนาเคยเป็นผู้ซื้อนะคะ และมีนาไม่ชอบนะ ต่อมาความคิดที่ว่าเวลาที่เราเห็นแบบใครใส่ในโซเชียลแล้วมันดูดีเนี่ย หรือง่ายๆนะคะ เวลาที่อินฟลูเอนเซอร์ใส่อะไรแล้วเราซื้อตามเนี่ย แล้วเราคิดว่าเออมันออกจะเป็นอย่างนั้น มีนาขอบอกเลยนะคะว่ามันเป็นไปได้ยากมากอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะทุกคน อินฟูที่เขาชอบแฟชั่นมากๆนะคะ เขาจะรู้ไซส์กางเกงนะ แล้วก็อะไรที่เหมาะกับเขา หรือว่าบางคนเนี่ยก็เอากางเกงไปตัดขาหรือว่าปรับเอวโดยที่เขาไม่ได้บอก และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคนส่วนสูงไม่เหมือนกัน body type ไม่เหมือนกัน แล้วเราจะซื้อเสื้อผ้าชิ้นเดียวกันนะคะ ใส่ให้มันเหมือนกันได้ยังไง คืออันนี้มีนาไม่ได้บอกว่าห้ามซื้อตามนะคะ ทุกคนอันนี้ต้องเข้าใจกันก่อนนะ แต่คือแบบว่าอย่าคาดหวังให้มันเหมือนคนอื่นมาก เพราะว่าเราจะเรียนรู้นะคะ แล้วก็ผิดหวังนะอย่างว่องไวง่ายๆนะคะ ทุกคนฝึกเรียนรู้สัดส่วนตัวเองนะคะ มันจะดีมากๆ ต่อมานะคะไอความคิดที่ว่าซื้อมาก่อนนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีสไตล์นี้ แบบแตกต่างเพราะอยากแตกต่างโดยที่แบบไม่มีเหตุผลนะ มีนาบอกเลยนะคะว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของไอพวกเสื้อผ้าพวกเนี้ยเราจะไม่ได้แตะอ่ะอย่างถ้าสมมติเราแต่งตัวแบบ street street วัยรุ่นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเสื้อยืดนะคะกางเกงเท่ๆเราชอบอะไรแบบนี้เออแล้วเราก็ไปซื้อสูทสักตัวหนึ่งนะคะแปลว่าเออเผื่อได้ออกงานแบบเนี้ยคือโอเค แต่แบบที่แบบว่าไม่โอเคนะคะก็คือแบบที่ว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะแต่งตัวเรียบๆมินิมอลอยู่ๆเรามาซื้อกางเกงยีนนะคะ Thug Life นะที่แบบลายเยอะๆแค่เพราะว่าเราไม่มีแบบนี้แล้วก็ซื้อเก็บไว้ดีกว่า get ไหมทุกคนแบบนี้นะคะ อย่าทำหลายคนคงจะเคยได้ยินคำว่า rule of third เวลาแต่งตัวแล้วใช่ไหมถ้าใครยังไม่เคยนะคะ หรือไม่เข้าใจนะคะ ไปดูคลิปที่มาทำได้นะอันนั้น ที่ว่าเราใส่กางเกงนะคะ ให้มันสูงขึ้น ให้สัดส่วนเนี่ยเป็นสองต่อสามมันมีบางคนนะคะที่แบบยังเชื่อว่า มันไม่ได้ช่วยอะไร แล้วก็ยังบอกเราว่าเออพวกแบบขาสั้นตัวยาวใส่ไปก็แค่นั้นแหละ ยิ่งขาสั้นตัวยาวนะคะ ยิ่งควรใช้ rule of third นะ เพราะมันจะช่วยหลอกตาเรานะคะ ให้ขาเนี่ยเราดูยาวนะ แล้วตัวสั้นลง proportion เนี่ยสำคัญมาก คือถ้าเราเข้าใจแบบ proportion สัดส่วนต่างๆของเราเนี่ย แล้วถ้าคนรอบข้างเราเนี่ยคือไม่รู้เรื่องเนี่ย บอกเลยว่าเราจะเด่นมากๆ มีนะว่าหลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเพศไหนนะก็คงต้องเคยมีความคิดพวกนี้ เสื้อผ้าอะไรนะคะ ที่ไม่ได้กำลังอยู่ในเทรนด์นะ ไม่ได้แปลว่าเราห้ามเอามาใส่ คือถ้าเราชอบมันนะคะ เราก็ใส่มันนะ เอางี้คือถ้าเราชอบใส่เกงเดฟใช่ไหม แล้วเราแต่งแนวร็อก คือแบบว่าเราชอบอะไรแนวเนี้ยอยู่แล้ว คือมันก็ไม่ผิดนะคะ ที่เราจะหยิบมาใส่ อะ อย่างตัวอย่างหนึ่งนะคะกางเกง super pants มีนะว่าของที่แบบหลุดเทรนด์นะคะ แต่มันเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกอะมันสามารถหยิบมาใส่ได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามัน timeless เอาเป็นว่าถ้าเราชอบสไตล์ไหนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเทรนด์หรือไม่ได้อยู่ในเทรนด์นะ ก็คือใส่ไปเหอะ แค่แบบว่าอย่ารู้สึกเขินอายนะคะ เพราะมันทำให้เราเนี่ยดูเป็นคนที่แบบไม่มั่นใจ และถ้าเราไม่มั่นใจนะคะ อันนี้เราก็จะแพ้ทันที กฎการแต่งตัวแฟชั่นนะคะ หรือว่า fashion rule เนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้คนที่เริ่มแต่งตัวเนี่ย เข้าใจ principle basic ของมันได้ง่ายๆ แต่ว่าเราอย่าไปยึดติดกับมันมาก คือว่าจะให้จะลงลึกแบบว่าอันไหนสมเหตุสมผลนะคะ คือมันก็ค่อนข้างจะนานไปหน่อยนะ มีนาว่าเดี๋ยวมีนาก็คงรวบรวมนะคะ แล้วก็ค่อยทำคลิปแยกนะ แต่อันนี้จะเอาแบบว่าง่ายๆก่อนเลย บางคนนะคะบอกว่าห้ามใส่สีดำกับสีน้ำตาลนะคะสำหรับมีนา มีนารู้สึกว่ามันไร้สาระ อย่างบางคนนะคะก็บอกว่า match สี accessory นะคะ สีเงินต้องคู่กับสีเงิน สีทองก็ต้องคู่กับสีทองนะคะ อย่ามาใส่ผสมกัน มีนารู้สึกว่าฮะง่ายๆนะคะทุกคนโรเล็กนะยังมีนาฬิกา two-tone ของมันเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ Nike Adidas นะก็อย่างที่มีคนบอกว่าถ้าเราใส่รองเท้า Adidas เนี่ยไม่ควรใส่คู่กับรองเท้าถุงเท้า Nike อันเนี้ยมีนาเห็นนะคะ คือถ้าคนมันไม่แคร์นะคะมันก็ไม่แคร์นะ ถ้าถามมีนานะคะ ส่วนตัวมีนาไม่ทำนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกผิดไง คือง่ายๆนะคะทุกคน fashion rule นะมันไม่มีอะไรที่เป็นแบบ absolute นะ อันนี้อาจจะไม่ใช่เสื้อผ้ามั้ง แต่สำหรับมีนานะคะมีนาว่านับเป็นการแต่งตัวนะ เพราะว่ามันคือการเอามาไว้บนตัว ก็คือความคิดที่ว่า น้ำหอมนะคะไม่จำเป็น อันนี้จากมุมมองของมีนานะคะ ทุกคนที่เป็นผู้หญิงนะ มันสำคัญนะ แต่ว่า preference น้ำหอมของแต่ละคนนะคะ มันไม่เหมือนกันนะ อย่างมีนานะคะ ถ้าผู้ชายที่เขาใส่น้ำหอมแบบกลิ่นฉุนเกินไปนะคะ มีนาอยู่ไม่ได้นะ มีนารู้สึกปวดหัวนะเวียนหัวสำหรับมีนานะคะ เอาละที่แบบพอดีพอดีนะคะ subtle พอ อย่างผู้หญิงเนี่ยก็จะมีแบบแต่งหน้าทำผมฉีดน้ำหอมอะไรพวกนี้นะคะสำหรับผู้ชายมีนารู้สึกว่าทำผมกับฉีดน้ำหอมนั่นแหละ ต่อมาไอความคิดที่ว่าของแพงดีไซเนอร์นะ เท่ากับว่าเราเป็นคนมีสไตล์ อันนี้ควรหยุดก่อน เราต้องแยกแยะนะคะ ระหว่างแฟชั่นกับสไตล์ก่อนนะ ซื้อเสื้อผ้าแบรนด์ดังราคาเป็นหมื่นเป็นแสนมา แล้วเราหยิบมาใส่ โดยที่แบบว่าเราไม่ได้เพิ่มมูลค่าอะไรให้มัน คุณก็จะเป็นคนที่แต่งตัวดูดี รู้แฟชั่น แต่จะยังไม่ใช่คนมีสไตล์ แฟชั่นคือเทรนด์ที่สร้างโดย fashion house แต่สไตล์เกิดมาจากความรู้ที่เราสร้างมาจากประสบการณ์ อะไรคู่กับอะไรสามารถแสดงความเห็นที่แบบว่าหลากหลายได้ อันนี้คือสไตล์แต่มีนาไม่ได้บอกนะคะว่าเสื้อแพงมันไม่ได้ดูดีนะ แต่อยากให้เข้าใจคำว่าคนมีสไตล์กับคนแต่งตัวดูดี และสุดท้ายนะคะ บางคนความมั่นใจน้อยมาก เลยทำให้เอาคำพูดของคนอื่นเนี่ยแบบมาคิดเยอะ จนสักพักนะคะ เราจะไม่เชื่อเซนส์แฟชั่นในตัวเองเลย คือถ้าเราเพิ่งแบบเริ่มแต่งตัวมันก็ไม่แปลกนะ แต่ว่าบางคนนะคะก็แบบเออเราแต่งมาหลายปีแล้วจนเรารู้ว่าเราชอบอะไรนะแล้วก็มีสไตล์ของตัวเองมีนาว่า คือถ้าจะให้สรุปคำพูดก็คือเชื่อความรู้สึกตัวเอง คือแบบถ้าเวลาเราใส่อะไรใช่ไหมแล้วเราไม่รู้สึกว่าแบบ อึดอัดกับเสื้อประเภทนั้น อึดอัดในที่นี้ไม่ใช่แบบว่ามันรัดนะคะ ทุกคน หมายถึงว่าแบบเรารู้สึกไม่ self ไม่มั่นใจในตัวเองทำให้รู้สึกแบบห่อเหี่ยว ก็คือเราไม่ต้องใส่อันนั้นนะ ใช่ การแต่งตัวนะคะมันคือการที่เราแบบออกนอกกรอบหรือ express ตัวเอง แต่ว่าเมนารู้สึกว่าเราควรทำในดีกรีนะคะ ที่แบบว่าเออเรารับได้นะ คือแบบว่าไม่ต้องฝืนนะอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเรานะ แบบว่าเราจะสร้างแต่แบบ statement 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 แล้วก็แต่งตัวให้มันประหลาดขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย ทั้งที่แบบว่าเราก็ไม่ได้มั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ก็นั่นแหละเอาแค่ที่แบบว่าเออเรารู้สึกเราพอดีแล้วก็โอเคก่อนดีกว่า เชื่อในความรู้สึกเรานะ โอเคคลิปนี้นะคะ ก็มีแค่นี้แหละ ไม่น่าหวังว่าผู้ชายนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะ หรือว่าผู้หญิงด้วย จะได้อะไรไปจากคลิปนี้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะ มีนาหวังว่านะคะ มีนาจะช่วยหยุดความคิดพวกนี้นะคะ ได้สักนิดก็ยังดี โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกด like กด Subcribe มีนาด้วยนะคะ มันช่วยมีนามากๆเลยนะ อยากดูคลิปประเภทไหนนะคะ ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะคะ ถ้ามันน่าสนใจนะ อืม ไปแล้ว ขอให้ทุกคนสนุกกับการแต่งตัวนะคะ บ๊ายบาย